มะมาพูดคุยกับคุณหนูดีกันนะคะ สวัสดีค่ะ อ่านะคะ
ค่ะ
ในวันนี้เนี่ยก็เป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันนะคะ ที่คุณผู้ฟังหลายๆท่านก็อาจจะรู้สึกไม่ค่อยแจ่มใสเท่าไหร่ เพราะว่าช่วงวันหยุดยาวปกติจะต้องแบบอู้ดีจังเลย แถมวันนี้วันพระใหญ่ด้วยนะคะ แต่ก็ไม่สามารถที่จะออกไปเวียนเทียนอะไรกันได้ รวมถึงการที่เราอยากจะทำบุญหรืออะไรแต่เงินมันก็มีน้อยเหลือเกิน ฉะนั้นหัวข้อในวันนี้นะคะ ก็จะเน้นในเรื่องของการที่มีน้อยเนี่ยไม่เป็นไร เริ่มต้นใหม่เท่าที่มีได้นะคะ
ใช่เลยค่ะ แล้วก็วันนี้เนี่ยดิฉันก็เลยเอาหนังสือมาแชร์ ซึ่งเป็นหนังสือหนึ่งในเล่มหนังสือที่ชอบมาก
ค่ะ
แล้วก็แต่เป็นหนังสือภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็เป็นเล่มที่ได้มาเป็นของฝากจากน้องสาวคือน้องหวาน แล้วก็ผู้เขียนเนี่ยค่ะ ไม่แน่ใจว่ามีใครรู้จักบ้างไหม คือเขาเป็นหนึ่งในกรรมการนะคะของรายการชื่อว่า Shark Tank คือเป็นรายการเหมือนกับว่าต้องเป็นเศรษฐีที่สร้างตัวขึ้นมาเองด้วยสองมือของตัวเองนี่แหละ มีทั้งชายทั้งหญิงในสหรัฐอเมริกา แล้วเขาก็จะเอ่อให้เงินนะคะ ร่วมลงทุนกับนักธุรกิจใหม่ ที่เอาไอเดียมา pitch มาขายอะไรประมาณนี้ รายการที่ Shark Tank เนาะก็เหมือนกับแบบแทงที่เลี้ยงฉลามอะไรประมาณนี้
ค่ะ
แต่ผู้หญิงคนนี้ค่ะเป็นหนึ่งในเอ่อผู้หญิงที่สร้างตัวขึ้นมาด้วยตัวเองนะคะ ชื่อคุณบาร์บาร่า คอคเรน แล้วก็เป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ทีนี้เนี่ยที่ดิฉันชอบมากคือเขาจะเป็นผู้หญิงที่แบบ วิธีการคิดอะมีตรรกะที่ดีแล้วก็เป็นคนที่น่าสนใจมาก
ค่ะ
แต่ที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นคือเขาเกิดมาถือว่าจะถือว่ายากจนก็ได้ค่ะพ่อแม่มีลูกสิบคน เนาะ
อืมฮึ
ก็อยู่ในบ้านทุกทั้งสิบคนอยู่ในบ้านหลังเดียวกันแล้วก็แชร์ห้องน้ำหนึ่งห้องแล้วเขาก็โตมาแบบนั้นแต่เขาบอกว่าเขาโตมาเนี่ยเขาไม่ได้รู้สึกแย่หรือรู้สึกไม่ดีเลยเพราะว่าแม่เขาสอนเขาเยอะมากว่า แล้วหนังสือเขาชื่อว่า use what you have got คือมีอะไรก็ใช้อยู่เท่านั้นหรือว่าถ้าจะพูดเกี่ยวกับการเริ่มต้นชีวิตหรือการทำธุรกิจเนี่ยก็คือให้เริ่มต้นจากจุดที่มีมีมากมีน้อยไม่เป็นไรเพราะว่าคนเราต้นทุนไม่เท่ากันเนาะคุณปูเป้ทุกวันนี้จะได้ยินคำว่าโอ๊ยคนเราต้นทุนไม่เท่ากันเธอก็พูดได้สิเพราะเธอมีเงินเก็บหรืออะไรใดๆก็ตามแต่ว่ามันมันก็จริงว่าต้นทุนไม่เท่ากันแต่มันก็จริงว่าเราสามารถเริ่มต้นจากจุดที่เรามีจะมีเท่าไหนก็ต้องเริ่มจากจุดนั้นเพราะบางทีมันก็อาจจะไม่มีใครที่แบบยื่นมือมาช่วยเหลือเราได้ตลอดเวลาก็พอถึงจุดหนึ่งก็ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเนาะแล้วก็มีน้อยก็เริ่มต้นที่น้อยแต่ตัวเขาเนี่ยจากจากที่ไม่มีเนี่ยต้องสร้างจากตัวเองขึ้นมาเนี่ยค่ะเขาปัจจุบันก็มีเงินน่าจะเป็นหมื่นล้านเนาะแต่ว่าเขาก็เขาก็เลยเขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาแหละว่าก็เริ่มต้นจากเท่าที่มีดิฉันก็เลยอยากเอามาแชร์อันนึงที่เป็นไอเดียนะคะที่น่าสนใจมากๆเลยคือเขาจะพูดถึงว่าเวลาที่มันจะมีเคสหนึ่งเขาเล่าถึงตอนที่เขาเป็นเด็กพี่น้องสิบคนเนาะมีพี่สาวคนหนึ่งเริ่มเดทแล้วแต่บ้านยังไม่ได้รวยเลยแล้ว
ค่ะ
จะพาคู่เดทมาที่บ้าน คุณผู้ฟังคุณปูเป้
ค่ะ
สาวอาย
อืม
ว่าโซฟามันขาดมันเป็นรูคือจนนะอยู่กันสิบคนน่ะเนาะทำยังไงดีอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ
แม่เขาก็สอนว่าไม่เป็นไรนะ ถ้าโซฟาของเราขาดอ่ะ เราจะ cover คือปิดมันด้วยเสียงหัวเราะของครอบครัวเราแล้วกัน เพราะครอบครัวเขาเป็นครอบครัวที่แบบอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุข แล้วก็มีเสียงหัวเราะอยู่สม่ำเสมอ แม่ก็บอกไม่เป็นไร อะไรที่ไม่มีก็มองข้ามไปมาโฟกัสในส่วนที่มีดีกว่า อย่างน้อยเราก็มีความสุขมีเสียงหัวเราะอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เขาบอกเขาเป็นผู้หญิงอเมริกันเป็นฝรั่งที่ไม่มีหน้าอกเลยแบบจอแบนมาก แม่ก็แบบไม่เป็นไรนะ เราไม่มีหน้าอกนะลูกเราก็เราก็ถักเปียน่ารักน่ารักก็ติดโบใหญ่ๆที่เปียเราเหมือนแบบเบี่ยงเบนความสนใจ คือทั้งเล่มมันจะเป็นอันเนี้ยว่าทุกบทจะพูดถึงว่าไม่เป็นไรเธอไม่มีอันนี้แต่เธอมีอะไร เธอไม่มีอันนี้เธอใช้อีกอย่างสิ เธอใช้ในส่วนที่เธอมี เธอโฟกัสในสิ่งที่เธอมี แล้วมันก็เป็นเป็นหนังสือที่ดีมากๆนะ เป็นหนังสือที่ดีมากๆอีกเล่มหนึ่งถ้าใครจะมองหาอะไรอ่านให้กำลังใจตัวเองช่วงนี้ อันนี้ก็เป็นอีกเล่มที่ดิฉันคิดว่าเหมาะกับสถานการณ์ช่วงนี้มาก
ค่ะ แล้วเขาแนะนำอย่างไรบ้างคุณหนูดีในเรื่องของการมีน้อยก็อาจใช้แบบน้อยๆที่เรามีรู้จักพอเพียงกันไป
เขาอะไม่ได้พูดถึงว่าเรื่องของการประหยัดนะคะ เขาไม่ได้ทั้งเล่มเนี่ยพูดถึงการสร้างธุรกิจจากความไม่มี แล้วก็บอกว่าถ้าเธอไม่มีในสมมติเธอไม่ได้มีเงินหรือมีอะไรที่ตั้งต้นเนี่ย เธออาจจะต้องใช้ความคิดแบบความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น เพราะว่าเขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยค่ะเขาเขาเข้ามาเขาเป็นคนในรัฐนิวเจอร์ซีย์เนาะเป็นรัฐที่แบบเหมือนเป็นเหมือนรังสิตกับกรุงเทพอย่างเงี้ยค่ะ เข้ามาทำงานในเมืองนิวยอร์กเขาก็บอกว่าหลายๆอย่างเนี่ยเขาบอกตอนเขาได้เงินก้อนแรกเนี่ยจากการเขาปล่อยบ้านเช่าเนาะบอกได้เงินก้อนแรกจากการปล่อยบ้านเช่าเนี่ยเขาถามตัวเองเลยว่าได้มาแค่เอ่อเช็คแค่สามร้อยเหรียญเองค่ะเขาถามตัวเองบอกเขาจะทำยังไงดีเช็คสามร้อยเหรียญนี้เขาจะเก็บมันไว้หรือเขาจะเอาไปซื้อชุดที่ใส่แล้วมันดูดีเพราะเขาไม่มีชุดที่ใส่แล้วดูดีเลยมีแต่ชุดที่แบบออกแนวดูก็รู้ว่ามาจากบ้านนอกอะไรประมาณนี้ในมุมมองของเขาเนาะเขาบอกเขาคิดอยู่มีบทหนึ่งบอกเขาคิดหลายตลบคิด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 ในที่สุดเขาตัดสินใจว่าเขาจะไปซื้อชุดทำงานที่ใส่แล้วดูดีที่สุดเท่าที่เขาจะซื้อได้ด้วยเช็คก้อนแรกของเขาเลยแล้วเขาจะใส่ตัวเนี้ยไปอีกเป็นปีเลยแล้วเขาก็ตัดสินใจแล้วเขาก็บอกว่าในที่สุดเขาไปซื้อเสื้อโค้ทตัวหนึ่งที่แบบมันดูดีมากแล้วเขาบอกว่าเชื่อไหมว่าในโลกปัจจุบันเนี่ยคนจะบอกว่าโอ้ยอย่ามองคนแต่ภายนอกเขาบอกไม่ใช่หรอกยังไงคนก็ยังคงมองคนแต่ภายนอกการแต่งตัวให้ดูดีการทำตัวให้ดูดีมันมีผลมากกับการทำธุรกิจในรูปแบบของเขาเพราะเขาปล่อยเช่าแล้วก็ปล่อยขายเนาะอสังหาริมทรัพย์เขาก็บอกว่าในที่สุดเนี่ยโค้ทตัวนั้นก็เป็นตัวที่เขาอะใช้ใส่คือไปคุยงานไปขายงานไปพาคนดูบ้านไปอะไรแล้วทุกคนก็จะชมเขาว่าเธอดูโอ้โหตัวนี้ดูดีจังเลยเขาแบบอืมขอบคุณนะ เขาก็เลยมันมันจะมีหลายๆบทค่ะที่พูดถึงมุมมองในการสร้างตัวเองขึ้นมาแล้วเขาเลยบอกว่าการที่เราอ่ะแต่งตัวดีและให้เกียรติตัวเองอ่ะในที่สุดเราก็จะพยายามทำตัวให้เหมาะสมกับภาพลักษณ์ที่เราสร้างขึ้นมาแล้วเขาบอกว่าในมุมของเขาคนจะคิดว่ารอให้รวยก่อนรอให้มีเงินเยอะๆแล้วค่อยทำตัวให้ดูดีแต่เขากลับมองตรงกันข้ามว่าเราต้องเริ่มต้นทำตัวเองให้ดูดีและดูน่าเชื่อถือเลยแม้ในวันที่เรายังไม่มีอะไรเพราะว่าความน่าเชื่อถือตรงนั้นนะมันจะสร้างความรู้สึกดีให้เราให้เราอยากทำตัวให้สมกับภาพลักษณ์ที่เราสร้างขึ้นมาแล้วก็คนอื่นก็จะมองเราดูดีด้วยคือหนังสือเล่มนี้ไม่ใช่หนังสือการประหยัดเงินนะคะแต่เป็นหนังสือของคนจนที่พยายามจะสร้างตัวเองท่ามกลางความไม่มีทั้งหลายเขาก็จะพูดถึงมุมมองต่างๆของเขาค่ะซึ่งดิฉันก็ลุ้นนะบทนั้นดิฉันก็ลุ้นว่าเธอจะเก็บเช็คสามร้อยเหรียญก้อนแรกของเธอไว้เป็นทุนสำรองในอนาคตหรือเธอจะซื้อเสื้อโค้ท
อืม
เขาคงไม่ซื้อในที่สุดเขาซื้อก็แบบแล้วเขาก็อธิบายว่ามันไม่ใช่อะไรที่ตื้นเขินนะฉันจะอธิบายฟังว่าการแต่งตัวดีมันก็เป็นสิ่งจำเป็นเหมือนกันในการทำงานประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อค่ะ มาคุยกันเพิ่มเติมนะคะ เมื่อกี้คุณหนูดีก็ได้มีการโพสต์อีกหนึ่งลิงก์ที่น่าสนใจด้วยนะคะ มันเกี่ยวกับอะไรคะคุณหนูดี ลิงก์นี้เนี่ยอยู่ภายใต้ภาพคุณหนูดีกับผลไม้นะคะ เป็นคอมเมนต์
คุณเลือกภาพน่ารักมากเลยอ่ะก็จะบอกว่าอย่างเวลาที่ในช่วงนี้ค่ะคือตัวหนูดีเองอ่ะเป็นคนที่ชอบอ่านชีวิตของคนที่สร้างตัวเองแล้วก็สู้ชีวิตไม่คือเวลาอ่านแล้วมันแบบรู้สึกทึ่งไปด้วยถึงแม้เราจะไม่มีโอกาสคือหนูดีคิดว่าหลายๆคนนะคะที่โตมาในครอบครัวปกติปานกลางทั่วไปอยู่ในเมืองอยู่ในประเทศไทยอย่างเงี้ยเอ่อโอกาสน้อยมากที่เอ่อจะมีโอกาสได้สัมผัสแบบคนที่แบบสร้างตัวขึ้นมาจากศูนย์จริงๆเลยเนาะเพราะ
อืม
เราสถานการณ์ชีวิตไม่เหมือนกัน
ค่ะ
แต่ทุกคนที่ได้เจอตัวจริงมีโอกาสได้ถามเขาหรือมีโอกาสได้อ่านชีวิตของคนเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างประเทศนะคะหนูดีประทับใจมากๆแล้วแบบทึ่งมากๆเพราะว่าคนพวกนี้เขาจะมีคุณลักษณะนะคะที่ทำให้เขาเหมือนพวกนี้คือเป็นคนอดทนสูงมากเอ่อถ้าเป็นของคนไทยเนี่ยก็มีหลายๆคนนะคะที่ที่ที่ดังอยู่แล้วนะคะที่บางคนอาจจะรู้จักอยู่แล้วอย่างเช่นคุณตันภาสกรนทีนะคะที่พูดถึงการสร้างตัวเองของเขาขึ้นมาหรือว่าถ้าเป็นดังจากประเทศจีนแน่นอนก็ต้องเป็นแจ็คหม่าที่อย่างแจ็คหม่าเนี่ยดิฉันจะชอบอ่านหนังสือของเขามากๆเพราะว่าเขาจะเล่าตั้งแต่ว่าเขาวิธีการคิดของเขาความเหนื่อยยากของเขาตั้งแต่ต้นแล้วก็บุคลิกลักษณะอย่างอันนึงที่เขาพูดว่า คือพูดเราเห็นภาพเลยในหนังสือเขาบอกว่าคนเราอ่ะถ้าวิ่งได้ก็คือวิ่งช่วงที่วิ่งได้ก็วิ่งถ้าวิ่งไม่ไหวก็เดินเดินไม่ไหวไม่เป็นไรก็คลาน คือตอนแรกบอกคุกเข่าก่อน ถ้าคุกเข่าแล้วค่อยๆเดินแบบคุกเข่ามันไม่ไหวจริงๆก็คลานไป แต่ก็คือไม่ให้หยุดอยู่กับที่ เพราะยังไงก็ต้องมีการเคลื่อนไหวในชีวิต เพราะฉะนั้นมันจะแสดงให้เห็นถึงคนที่อยู่ในสถานการณ์ที่แบบยากลำบาก แต่ว่าเขาก็ยังพยายามที่จะทำอะไรให้ชีวิตตัวเอง ซึ่งหนูดีมองว่าในสถานการณ์ตอนนี้ค่ะ เราเห็นหลายๆคนมากๆที่แบบมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนมันมีการปลดล็อกไปแล้วบางส่วนเนาะ เช่นร้านอาหารบ้างนะคะ ร้านตัดผมบ้าง แต่ว่าหนูดีคิดว่ายังมีอีกหลายๆคนนะคุณปูเป้ว่ามาที่แบบเขายังยังยังเปลี่ยนผ่านไม่สำเร็จ แล้วก็ยังงงอยู่ว่าจะทำอะไร แล้วไม่แน่ใจว่าคือคนเราเวลาเจอสถานการณ์ที่มันไม่พึงประสงค์เนี่ย อันดับแรกเราจะรู้สึกโกรธ แล้วก็เราก็ถามตัวเองว่าคือทำไมฉันต้องเจอสิ่งนี้ ทำไมถึงต้องเป็นฉัน ทำไม ทำไม แต่ดิจะสังเกตอย่างหนึ่งเวลาเราอ่านชีวิตของคนที่เขาเขาไม่มีจริงๆอ่ะ เขาไม่มีแล้วเขาพยายามที่จะสร้างตัวเองอะค่ะ เอ่อ อันนึงที่ไม่ค่อยเห็นเลยคือเขาจะไม่ค่อยถามว่าทำไมต้องเป็นฉัน คือเขายอมรับไปเลยว่า เออ มันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ ยอมรับไปเลยว่าต้นทุนฉันน้อยกว่าคนอื่นเยอะ หรือว่าบางทีต้นทุนฉันอาจจะมี แต่ว่าด้วยโชคร้ายอะไรสักอย่างที่ทำให้ทรัพยากรเหล่านั้นมันหายไปจากชีวิตฉันแล้ว แล้วยังไงต่อ อย่างถ้าเกิดใครอ่าน เจ เค Rowling ใช่ไหมคะ คนที่เขียน Harry Potter ก็จะเห็นเลยว่าก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขา เขาก็จบมหาวิทยาลัยนะคะ ชีวิตเนี่ยไม่ได้เกิดมายากจน แต่ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาลำบากมากจริงๆ และเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วย แล้วก็เป็นช่วงที่เขาคือจนถึงทุกวันเนี่ยเขาถึงได้ออกมาปกป้อง เวลาใครบอกว่าอย่างล่าสุดก็ออกมาปกป้อง เวลาที่มีโค้ชบอกว่า โอ้เนี่ยคนที่ลำบากตอนนี้เพราะเธอไม่ไม่มีความคิดสร้างสรรค์พอ เอ่อ เธอไม่รู้จักใช้ความคิดไม่รู้จักเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส เขาก็ออกมาปกป้องว่าไม่ใช่ทุกคนนะที่จะทำได้นะ แต่ดิก็คิด เอ๊ะ ทำไมเขาถึงปกป้อง อ๋อ จำได้ เขาเคยจนมากๆ แล้วจนแบบเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ซึ่งแค่เราคนเดียวอ่ะ อยู่ในสภาวะลำบาก มันก็เซ็งชีวิตสุดๆเนาะ แต่คนเป็นแม่อยากมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกอะค่ะ หนูดีคิดว่าคนที่เคยลำบากเนี่ยก็คงไม่ลืม แต่นั่นแหละค่ะ ก็เลยอยากจะบอกว่าช่วงสถานการณ์ในเวลานี้เนี่ย ถ้าใครยังไม่เคยลองอ่านเรื่องราวของคนที่ที่เจอความลำบากโหดๆ แล้วก็พยายามก้าวข้ามผ่านมันมาให้ได้เนี่ย อยากให้ลองหาอ่านดูค่ะ ในอินเทอร์เน็ตก็มี หรือว่าถ้าจะหาเป็นหนังสือเนี่ยค่ะ เล่มที่ควรแรกๆอยู่แล้วเนี่ยก็คือ เอ่อ เล่มแปลไทยที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของแจ็คหม่า หนูดี หนูดีรู้สึกว่าเป็นเล่มที่เห็นภาพชัดของความอดทนต่อสู้มากที่สุดนะคะไม่ว่าจะเป็นเล่มไหนส่วนใหญ่ดีหมดเลย
ค่ะ
ส่วนเล่ม Use What You Have Got ของ Barbara Corcoran นะคะเป็นอีกเล่มที่ทำให้หนูดีแบบประทับใจ
ค่ะ
คือพูดง่ายๆคือเป็นคนที่เริ่มจากความจนแล้วก็พยายามทุกอย่าง เพราะฉะนั้นคนพวกนี้จะต้องมีวิธีคิดที่ต้องสร้างสรรค์มากเป็นพิเศษ เพราะคือเขาไม่มีทรัพยากร
ค่ะ
ที่จะเอามาใช้ได้อย่างสะดวกง่ายดายเนาะ แล้วมันเลยทำให้ดิฉันนึกถึงตอนดิฉันไปเรียนปลูกผักนะคะ อ่า ตามแนวทางของในหลวงรัชกาลที่เก้าเนาะ เขาก็จะมีคำที่เขาให้ท่อง ซึ่งมันน่ารักดีนะตอนเราเรียนปลูกผักเพราะว่าหลายๆคนก็เป็นเกษตรกรที่เขาก็ไม่ได้มีทุนทรัพย์เยอะจริงๆ
ค่ะ
จะสอนว่าให้พูดว่าความขาดแคลนไม่ใช่ปัญหาถ้ามีปัญญาและความอดทน
อืม
ซึ่งเวลาหนูรีบมาปลูกผักเองในกรุงเทพเนี่ยเราก็เอามาท่องนะเพราะว่าบางทีคือคนในกรุงเทพใช่ไหมเอาจริงเราก็อยากเอาฟางมาคลุมดินก็ไม่มีฟางฉัน
ใช่
โอเคความขาดแคลนไม่ใช่ปัญหาแล้วที่ฉันจะใช้อะไรมาแทนฟางตอนหลังก็ต้องสับใบไม้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ในหลวงรัชกาลที่เก้าอีกสิ่งหนึ่งที่ที่สอนและเป็นแนวคิดที่ดีใช้ทุกวันนี้เราชอบมากเลยนะท่านจะสอนว่าให้คิดอย่างคนจนซึ่งผู้คนเลยต่อให้เรามีทรัพยากรสมมติเราจะทำอะไรสักอย่างอ่ะต้องฉุกคิดเลยแล้วคิดว่าเดี๋ยวก่อนถ้าเราคิดอย่างคนจนอ่ะเราจะทำยังไงสมมุติเราไม่มีทรัพยากรเลยแล้วมันกลายเป็นวิธีการคิดของเราดีทุกวันเนี้ยถึงแม้บางทีเราบอกโอเคเราจะทำอันนี้เรามีทรัพยากรพอจะทำซึ่งเมื่อก่อนเราคงทำไปเลยแต่ปัจจุบันไม่หนูดีจะถามตัวเองว่าแล้วถ้าไม่มีหนูดีจะเริ่มจากตรงไหนแล้วส่วนใหญ่ร้อยละเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์คือดิฉันสามารถประหยัดเงินประหยัดเวลาได้เยอะมากจากวิธีการคิดแบบคนจนเนาะก็เลยนี้ก็อยากจะเอามาแชร์นะคะเพราะดิคิดว่าสถานการณ์ตอนนี้หลายคนอยู่ในความยากลำบากจริงๆคือไม่มีเงินเก็บแต่หลายๆคนเริ่มมองไปในอนาคตแล้วว่าฉันมีเงินเก็บเท่านี้วันนี้จริงๆไหวแต่ถ้าวิกฤตอีกระลอกหรือสองระลอกสงสัยฉันไม่ไหว
ค่ะ ค่ะ
ต้องเริ่มฝึกคิดแบบคนจนบ้างแล้วเนาะ
อืมนะ
ให้รอดในวิกฤตรอบรอบสองรอบสามเราก็ไม่รู้แล้วเนาะอนาคตจะเป็นยังไง
นะคะ แล้วก็นั่นแหละอย่างที่บอกว่าช่วงนี้มีการผ่อนปรนนะคะ คลายมาตรการบางอย่าง เราก็อย่าเพิ่งชะล่าใจนะคะเมื่อวานนี้ก็เป็นวันแรกที่หลายๆคนเริ่มออกเดินทางไปทำงานกัน
อืม
แล้วก็อาจจะมีบางท่านที่คิดว่าโอเค โอ้โห เมื่อวานเขาติดเชื้อแค่คนเดียว ฉะนั้นวันนี้ก็ปล่อยชิลไม่ได้นะคะ เพราะว่าผลจากเมื่อวานนี้ที่เหลือแค่หนึ่งคน มันมาจากสองสัปดาห์ที่แล้ว ถ้าในวันนี้คุณแบบว่าโอ้โห จัดเต็มนะคะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าปลายเดือนจะมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นหรือเปล่า ยังไงเราต้องระมัดระวังในเรื่องนี้ด้วย อยากให้คุณผู้ฟังค่ะโทรมาพูดคุยมุมมองเกี่ยวกับเรื่องนี้กันว่าอ่าในช่วงนี้เนี่ยเราอาจจะต้องใช้น้อยกว่าเดิมนะคะ หรือว่าไลฟ์สไตล์ของเราเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมือนเดิมแล้ว อยากจะมาแนะนำว่าโอเคเรามีแค่นี้ใช้แค่นี้ก็แฮปปี้ได้ โทรมานะคะ อยากจะพูดคุยกับคุณเบอร์โทรศัพท์นี้ค่ะ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า หนึ่ง แปด สี่ สาม ค่ะ
We love to share.
พูดคุยกันต่อนะคะ คุณหนูดีวันนี้อย่างที่เราคาดไว้ค่ะว่าวันหยุดก็จะไม่มีสายคุณผู้ฟังทั้งบ้าน
แง่แง่
ใช่ใช่แต่วันนี้เป็นวันมงคลมากเลยนะคุณปุ๊เป้จริงๆแล้วนี้เนี่ยก็คือเป็นวันที่
ค่ะ
จริงๆแล้วฉันต้องไปเข้าวิปัสสนาสิบวันค่ะหก
อืม
ถึงสิบเจ็ดพฤษภาคม
อ๋อ
เอ่ออีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
ว่าต้อง cancel เนาะทุกคนเนาะก็
อืม
วิปัสสนานะคะเนื่องจากต้องกินนอนอยู่ด้วยกันแล้วก็แอร์ของศูนย์วิปัสสนาก็คือเป็นแอร์รวมเนาะเป็นแอร์ central air นะคะก็ก็คิดว่าเอ่อทางทางผู้จัดการศูนย์ก็เลยขออนุญาตยกเลิกแล้วดิฉันก็เลยตื่นมาตัดสินใจเลยวันนี้แบบเอออยู่บ้านเนาะเราเราอะไรที่เราตั้งใจจะทำก่อนหน้านี้ทำไม่ได้หมดแล้วก็ไม่เป็นไรก็มีความตั้งใจใหม่เนาะดิฉันก็ตื่นตั้งแต่ตีห้าเมื่อวานดิฉันก็ตื่นตีห้าค่ะก็ตื่นมานั่งวิปัสสนาหนึ่งชั่วโมงแล้วก็แล้วก็ค่อยลงมาที่สวน
ค่ะ นะคะ
ทีนี้เนี่ยคุณปูเป้ก็ตื่นเช้าอยู่แล้วถูกไหมเพราะว่าอาชีพหน้าที่การงานคุณตอนนี้คุณก็ต้องตื่นเช้าเป็นเป็นวิสัยอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่คือเอ่อหลายๆท่านนะอาจจะมีความกังวลว่าโอเคตื่นเช้าเรายังใส่บาตรอยู่แต่เวียนเทียนเราทำไม่ได้เพราะว่าวัดทั่วประเทศนะคะก็มีการสั่งห้ามแต่ดิฉันได้ทำการเดี๋ยวจะแชร์ให้เป็นเว็บไซต์ย้ำอีกทีชื่อว่าเวียนเทียนออนไลน์สะกดภาษาไทยเลยเวียนเทียนออนไลน์แล้วก็
อืม
ดอท คอม คุณเข้าไปลงทะเบียนเป็นตัวอวตารได้เลยน่ารักมุ้งมิ้งแล้วก็เลือกวัดได้ด้วยว่าจะเวียนเทียนวัดอะไรนะคะแล้วก็ที่สำคัญสุดๆคือการเวียนเทียนถือว่าเป็นการปฏิบัติที่ดีแต่การเจริญสตินั่งทำสมาธิอยู่ที่บ้านไม่จำเป็นว่าจะต้องโอ้โหนั่งสามสิบนาทีหนึ่งชั่วโมงไม่ถ้าคุณลองสงบนิ่งนะคะอ่าติดตามสภาพร่างกายของตัวเองความคิดความอ่านของตนเองเพียงเท่านี้ก็ได้บุญแล้วคุณหนูดีไม่เสียตังค์ด้วย
อืม ใช่ใช่คือตอนนี้เนี่ยอย่างในกลุ่มของคนที่นั่งวิปัสสนาอย่างเพื่อนๆหนูดีก็มีการแชร์กันนะว่าโอเคเราออกไปข้างนอกไม่ได้ใช่ไหมไม่เป็นไรเราก็กลับเข้ามาดูในร่างกายแล้วก็จิตใจของตัวเราเองซึ่งอันนึงที่อยากจะฝากคุณผู้ฟังไว้เนาะถือว่าเป็นวันมงคลด้วยเลยนะคะก็คือว่าถ้าหลังจากนี้ถ้าใครมีโอกาสนะคะที่จะไปฝึกเอ่อสมาธิวิปัสสนาเอ่อหรือว่าอานาปานสติที่ไหนใดๆก็ตามถ้าคุณมีโอกาสแล้วมันมาอยู่ตรงหน้าคุณแล้วเนี่ยอย่าปฏิเสธโอกาสนั้นแค่เพราะว่ารู้สึกว่าเออมันยังไม่ใช่เวลาไม่ถึงเวลาฉันไม่พร้อมหรืออะไรใดๆก็ตามอย่างตอนนี้เนี่ยช่วงนี้หนูดีรู้สึกแบบโอเคมันมีวิกฤตใช่ไหมแต่โชคดีมากที่เรามีโอกาสได้ฝึกมาก่อนคือคนที่ฝึกก่อนก็ได้ใช้ก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะเราไม่รู้หรอกในอนาคตเนาะเพราะอย่างเวลาหนูดีคุยกับอาจารย์หลายๆท่านบอกเนี่ยเดี๋ยวพอวิกฤตครั้งนี้ผ่านไปอาจารย์ก็จะเตือนดีตลอดว่าเออหนูดีแต่ว่าเราไม่รู้หรอกนะว่านี่เป็นวิกฤตครั้งสุดท้ายหรือเปล่าในช่วงชีวิตเราอาจจะเจออีกหลายครั้งเป็นในรูปแบบอื่นๆก็เป็นไปได้เพราะว่าปัจจุบันโลกมันเปลี่ยนไปเยอะนะคะเราก็เห็นไหมคุณปูเป้นึกดูสิดิฉันก็วางแผนเที่ยวนะปีที่แล้วนู่นนี่เราไม่ได้เห็นสิ่งนี้ขึ้นมาเลยนะว่ามันจะเกิดขึ้น นักลงทุนอะไรใครๆก็ไม่เห็น
ค่ะ
แล้วในที่สุดมันก็เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นดิฉันคิดว่าคุณมีโอกาสฝึกอะไรที่ใช้ในการฝึกใจตัวเองให้รับมือวิกฤตได้ให้มีสติมีอะไรมากขึ้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะคุยกันจะแชร์อยากจะแชร์หนังสือของเอ่อข้อความของท่านพุทธทาสด้วยนะคะ เรื่องศิลปะแห่งการใช้สติในทุกกรณี เพราะคิดว่าช่วงนี้ต้องใช้จริงๆ แล้วถ้าฝึกได้รีบฝึกไว้ก่อน เพราะว่าพอฉุกเฉินบางทีมันถ้าเราไม่ได้ฝึกมาก่อนอะฉุกเฉินมันไม่ทันจริงๆนะคุณผู้ฟัง
ค่ะ ก็คืออย่าง อย่างแรกเลยการที่เราตอนพ้องกับหัวข้อของเราในวันนี้ก็คือการที่เรามีน้อยเนี่ยนะคะ อย่างแรกเลยเราต้องมาและสติของเราจะต้องเริ่มวางแผนใช่ไหมคุณหนูดีว่าโอเค ตอนนี้เนี่ยรายจ่ายของเราเป็นไปได้ไหมที่เราจะต้องวางแผนว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะไปเหมือนเดิมไม่ได้และเพราะว่ารายได้ของเราอาจจะลดน้อยลงนะคะ ก็ จะต้องทำอะไรหลายๆอย่างที่หลายๆคนอาจจะไม่คาดฝัน เช่นบางท่านเนี่ยอาจจะต้องไปขายอะไรก็ไม่รู้ที่เกิดมาไม่คิดเลยว่าจะขาย แต่ก็การอยู่รอดมันเป็นแรงผลักดันนะ ที่ทำให้เราจะต้องต่อสู้ หลายๆคนไปขายอาหารออนไลน์บ้างนะคะ แบบอยู่ที่บ้าน เอ๊ะ ฉันภรรยาทำข้าวหน้าไก่อร่อยที่รักลองทำดูซิ ปรากฏกลายเป็นว่างานอดิเรกสร้างอาชีพได้ อันนี้เนี่ยคุณอย่าได้แบบว่าคิดว่าเอ้ย อืม เดี๋ยวของล้นตลาดอะไรยังไง เราลองสักตั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่อย่างน้อยเนี่ยมีเงินเข้ามายังดีกว่าไม่มีเลย
จริงๆ แล้วก็อย่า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 คิดน้อยเนื้อต่ำใจหรือดูถูกตัวเองว่าทำไมฉันต้องมาทำอะไรแบบนี้
อืม
พี่กลับมองว่ามันเป็นอะไรที่น่าชื่นชม อันนี้อาจจะเพราะส่วนตัวดิฉันอะชื่นชมคนที่ต่อสู้อย่างยากลำบากอยู่แล้ว คือนับถือคนพวกนี้มาก อย่างบางทีเราเห็นคนอะ
ค่ะ
คนรวยเท่ากัน สมมุติเราเห็นอ่ะผู้ชายผู้หญิงสองคนรวยเท่ากัน แต่คนหนึ่งรวยมรดก อีกคนหนึ่งรวยสร้างตัวเนี่ย
อืม
เลยว่าบุคลิกภาพวิธีคิดวิธีพูดเขาก็ต่างกันความอดทนต่ออะไรต่างๆก็ต่างกัน ไม่ใช่คนที่รวยมรดกไม่ดีเท่า แต่ว่าคุณลักษณะของคนที่ต้องผ่านอะไรที่มันสาหัสอะค่ะ แล้วถ้าใจคุณอะไม่ได้คิดน้อยเนื้อต่ำใจ ใจคุณกลับมองว่า โอเค ฉันก็ทำอะฉันไม่คิดอะไรละ ฉันจะทำ ทำอะไรได้ก็คือทำ ที่มันไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลธรรมนะคะ อืมหนูดีก็เลยมองว่าเราก็วันนี้เป็นวันมงคลด้วยเนาะ ถือเป็นวันมงคลมากๆ จะบอกว่าจริงๆวันนี้เป็นวันเกิดน้องสาวดิฉันด้วย วันนี้คือหลายอย่าง
โอ้ย ฝาก Happy Birthday หนูหวานด้วยนะคะ ก็นั่นแหละ เอ่อ การเดี๋ยวจะได้เฉลิมฉลองด้วยกันไหมคะ หรือว่าแยกบ้านกันฉลอง
ไม่ได้ คือ คือยุคปัจจุบันเนาะคุณผู้เป้คุณผู้ฟังเนาะวันเกิดน้องหวานน้องหวานก็คิดละโอเคน้องหวานไม่ฉลองเดี๋ยวน้องหวานจะทำถุงยางชีพน้องหวานทำถุงยางชีพอยากทำถุงยางชีพไปให้คนก็นั่งคิดว่าที่ไหนอะไรยังไงส่งแล้วถึงมือเพราะเดี๋ยวบางทีมันก็มีข่าวเนาะเขาเอาไปขายเอาไปทิ้งเอาไปอะไรประมาณเนี้ยน้องก็หวาดกลัวคือเนี้ยต้องฝากถึงเนาะในสังคมนะว่า เวลาที่คนเขาจะทำบุญหรืออะไรอะค่ะ พอมันมีมิจฉาชีพขึ้นมาเยอะๆอะคนจะทำบุญก็หวาดกลัวเนาะว่าเอาของหนูไปขายหรือเปล่าเอาของหนูแต่จริงๆใจหนูดีนะเอาไปขายอะอย่างน้อยเขาได้เงินมาใช้ไม่เป็นไรแต่เอาไปทิ้งอันเนี้ยเสียน้ำใจเนาะก็ก็อืมแต่นั่นแหละค่ะนางตั้งใจว่าไม่เลี้ยงก็คือทำบุญค่ะก็ดีค่ะอนุโมทนาบุญ
นะคะก็นั่นแหละสามารถวิดีโอคอลกันได้นะคะ ในวันนี้ก็ขอบคุณที่เรามาเมาท์มอยกัน แล้วก็หนังสือนะคะ ถ้าคุณผู้ฟังอ่านภาษาอังกฤษได้ลองเข้าไปดูนะคะ เราแปะเป็นคอมเมนต์ภายใต้ภาพคุณหนูดีนะคะ รวมถึงบทความภาษาไทยอันนี้อ่านง่ายแล้วแหละ ก็ลองอ่านดูนะคะ มันเป็นเรื่องราวของคนที่สร้างตนเอง จนมีฐานะใช่ไหมคะคุณหนูดี
ใช่เลยค่ะ ก็มีทั้งไทยทั้งเทศแต่ว่าเขียนสรุปเป็นภาษาไทย ลองเข้าไปอ่านดูเนาะช่วงนี้พวกนี้ค่ะดีว่ามันเป็นอะไรที่ให้กำลังใจถึงคุณไม่ลำบาก แต่คุณอ่านไว้มันก็เผื่อให้กำลังใจคนอื่นที่เขาลำบากกว่าเนาะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวคุยกันต่อในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ
We love to share.